เฮ้ย ฮะ นั่นแน่ ไอ้เปียกยังยอเนี่ยแหละ
ได้ เขาจะ
แล้วมึงจะฉลองเป็นสารวัตรเมื่อไหร่เนี่ย
เขามีลูกเล่นแค่ก็เดี๋ยวจะเอาแซกเอาอะไรแปลกๆมาเปล่าเอาตัวเล็กๆเขาเปล่าให้ครูงงเล่นหรือเปล่า
อ่ะมาเอาจริงนะ โอ้โห จะขอ ดำเนินเจริญรถ ขึ้นมาเป็น บท แบบฉบับ เชิญท่าน ทั้งหลายได้สดับ นำกลอนขึ้นมากราบสาธุการเพื่อสรรเสริญเจริญบุญ ผิด สาธุการ มันต้องไว้ว่า จากสาธุการ ต่อตอนนี้ก็ได้ ต่อจากสดับอะแล้วก็ปุ๊บเข้ามาเลยเพราะมันเดี๋ยวมันเข้านี่ไม่ได้ ได้สดับ นำกลอนขึ้นกราบสาธุการเพื่อจะสรรเสริญเจริญบุญ ในพระเดชพระคุณ หลวงพ่อปาน นับได้ร้อยกว่าปี ที่เนิ่นนานชื่อหลวงพ่อปานมันบารมี วัดบางเฮียนอกบอกตำนาน หลวงพ่อปานท่านพำนัก อยู่วัดนี้ อันพระคุณ ของท่านนั้น มากมี ขอสดุดีผู้มี ซึ่งพระคุณ ชื่อหลวงพ่อปานสถานทั่ว ทิศ เงย ชื่อหลวงพ่อปานสถานทั่วทิศ พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ สานุศิษย์เธอทูลสานุศิษย์ซาบซึ้ง ในผลบุญ จึงยกขึ้นเทิดทูนด้วยจิตศรัทธา ประวัติย่อของหลวงพ่อ ปานนั้น บรรพบุรุษ ของท่านมาจากอยุธยา เมื่อครั้งกรุงศรีเสียที่ พวกพม่า จึงอพยพ ลงมาอยู่บ้านสามเรือน น้ำร้อนน้ำร้อน น้ำร้อนน้ำร้อน
เอ่อ พี่โพส จะนิโรธกิจนะ
ไหนนะ
พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจเนาะ
นิโรธ
ภาษาพระอ่ะ
นิโรธกิจนิโรธ นะ
เชิญมา เชิญมาทำบุญคุณคงไม่ขาด ทำไม เชิญมาทำบุญ เชิญมา ว่าทำบุญ พวก อะไรวะ
เชิญมาทำบุญ
เชิญมาทำบุญคุณคงไม่ขาด
คงไม่ขัด ร่วมปฏิบัติครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับต้องมาร่วมปฏิบัติ
ใช่ครับ ร่วมปฏิบัติสืบสานกันไว้
ถูกกันร่วมอยู่ตรงนี้ร่วมปฏิบัติ
เชิญมาทำบุญคุณคงไม่ขาด รวมปฏิบัติ สืบสานกันไว้ 2,000 กว่าปี นี้ยาวไกลชาวพุทธร่วมใจ ได้สะสมบุญ สร้างเมรุสร้างพระอุโบสถ มิได้กำหนด โปรดช่วยกันหนุน ทำมากทำน้อยบุญคอยเกื้อกูลกุศลผลบุญ ช่วยคุณสุขใจ ห้องน้ำ
ฮะ กำลังไปกำลังคล่องอยู่
ดี
น้ำก็พังหอระฆังก็ผุ ช่วยกันทำนุ ซ่อมให้สดใส ศาลาก็เก่าเศร้าเซสุดไป พัดลมหลอดไฟ ใช้ได้ไม่นาน ทั้งข้าวสาร อาหารแห้งพวกฟักแฟงแต่งมาเธอทัน จะได้แกงฟักยามวัดมีงานเขามีโรงทานท่านทานฟรีๆเชิญมาขัดวัดกัดเก้าจิต อย่า
เข้าวัดครับไม่ได้ขัดวัดนะเข้าวัด
เชิญมาเข้าวัดขัดเกลาจิต อย่าลงผิด คิดนายนี้ พระท่านสอนไว้ ให้เราทำดี บุญกุศลนี้ที่ทางนิพพาน บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ไปปิดทอง องค์พระประธานบริจาคใส่ตู้เชิดชูเธอท่านใฝ่ใจประสานสร้างสรรค์สิ่งดี เกิดแก่และว่าเจ็บตาย ว่าเกิดได้ ทุกคนน้องพี่ ช่วยให้พ้นทุกข์ คุ้มอเวจีเริ่มสะสมบุญคุณจะได้ดี ช่วยพ้นทุกข์ อเวจีเริ่มสะสมบุญวันนี้จะได้ดี มาใหม่ครับขอทีครับ <coughs> น้องพี่ บุญช่วยให้พ้น คุ้มอเวจีเริ่มสะสมบุญวันนี้จะได้